สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนบอนนะคะเพื่อนๆเป็น ฟาร์มบอนนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์วันนี้แล้วก็ มีคลิป ดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก็ คุณน้าเขาก็บอกว่าให้ไปถ่ายตรงนู้นตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆเพื่อนๆชมไปพร้อมกันนะจ๊ะวันนี้พามาชมสวนโสภานะคะ โสภา บอน โสภาการ์เด้นนะคะเพื่อนๆยังไม่เปิดนะคะ แต่ว่ามีต้นไม้บอนเป็นสายพันธุ์บอนซะส่วนใหญ่นะคะโอ้ยสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆคนที่ชอบ
เนี่ยถ่ายบอลโบราณ
ต้นบอนนะคะ เป็นดงเลย สวยงาม ร้านโสภาอยู่ที่มะเกลือเก่านะเพื่อนๆติดถนนเลยเด้อใครจะมาก็มาซื้อได้นะคะที่นี่ บอนโบราณ อันนี้เป็นฟาร์มเลยนะเนี่ยเพื่อนๆนี่นะคะ ก็นักกบเขาก็ขายอยู่ที่นี่แหละค่ะ เข้ามาที่สวนได้เลยนะเพื่อนๆอยากได้พันธุ์ไหนมีหลายสายพันธุ์นะคะ เราก็มาชมสวนนักกบกันนะคะ ก็นี่เป็นตรงที่เขาขยายพันธุ์นะเพื่อนๆแล้วก็มีต้นไม้เยอะแยะนะคะ เราก็ไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญมากเท่าไหร่เราก็ชมความสวยความงามไปนะคะ ชอบสีไหนแบบไหนลายไหนเราก็เลือกเอานะคะเพื่อนๆมี พันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์ผสม นี่นะคะ ถ้าคนที่เขามีความรู้เรื่องต้นบอนก็จะรู้นะคะ ว่ามันสายพันธุ์อะไรบ้าง แต่เรา เป็นผู้ชื่นชมเราก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งขนาดนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าก็สวยมากเลยค่ะ โอ้ย ตื่นตาตื่นใจ นี่นะคะเพื่อนๆเป็นฟาร์มเลยนะคะ จะเอาหน่อไหนพันธุ์ไหน
เดี๋ยวเพิ่งมาเจ้าของวิ่งซ่อน ของห่วง
ก็มาถามกับนักกบได้นะคะ นี่นักกบนะคะนักกบโสภานะคะ เจ้าของฟาร์มบอนนะคะ
ตัวนี้สวย
นี่ อันนี้ชื่ออะไรคะ
บันดาลทรัพย์บันดาลทรัพย์
บันดาลทรัพย์นะคะ ใครอยากได้ไปหาปลูกนะคะเพื่อนๆจะได้ร่ำรวยเด้อ <laughs> นี่นะคะดีนะคะ
บอลโบราณ
บอนโบราณบอนสี เยอะแยะละลานตามาก
โบราณ
บอนโบราณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบชอบปลูกต้นไม้นะคะเพื่อนๆนอตู้อ๋อ
นอกตู้มีแต่นอกตู้นอกตู้ เนี่ยอารีลังซูรี่
ค่ะ
เนี่ยคุณชายชมอะไร
คุณชายโชนที่เขาฮิตๆกันเนี่ยนะคะเพื่อนๆมีทุกสวน
มีทุกสวน
อันนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆมันเป็นแบบสีขาวอะฮกหลงขาวนะคะ นี่ฮกหลงขาว ปกติเราจะเห็นฮกหลงมันจะเป็นมีสีชมพูด้วยเนาะ อันนี้จะเป็นสีขาวเลยนะคะเพื่อนๆสีชมพูก็มีสีขาวก็มีนะคะเพื่อนๆนี่บรรยากาศ คุณหญิงคุณนายพันธุ์ สีชมพูสวยหวานแหวว คุณหญิงคุณนายอันนี้คือคุณหญิงคุณนายนะคะ
เดี๋ยวเข้ามานะเจ้าของซ่อน
<laughs> นักกบไม่ค่อยอยากออกกล้องนะเพื่อนๆกลัวลูกค้าจะมาซื้อ <laughs> กลัวลูกค้าจะมาซื้อ ห่วงต้นไม้ เปิดฟาร์มแต่ห่วงต้นไม้นี่หมายความว่าไงด้วยเนี่ย
รอเอาหลานมันไง
นี่นะคะก็มีมะละกออยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> สอยมะละกอมะละกอต้นเตี้ยมาก
เอาไหมแกมีมะละกอกินไหม
โอ้ยหนูไม่ค่อยกินเท่าไหร่ขี้เกียจตำ ซื้อกินเลย <laughs> ง่ายดี นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ย สดชื่น เมื่อคืนฝนตกมา 2-3 วันก็เลย
ข้างหน้าข้างหน้า
ร่มเย็น
ข้างหน้าเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหม
ค่ะข้างหน้าเป็นร้านขายไม้ยูคานะคะแต่เดินเข้ามาข้างหลังโอ้โหเป็นฟาร์ม
ช็อกเลยใช่ไหม
บอน อึ้งไปเลย
วิ่งไปเลย
นี่นะคะเพื่อนๆ ก็ใครอยาก
อันนี้ เนี่ยทศกัณฐ์แน่
ได้เบอร์โทรเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะเพื่อนๆมาโทรหา คุณน้าโสภาได้นะคะ ก็สนใจต้นไม้ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะเพื่อนๆเป็นฟาร์มเพาะเลยเด้อ
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดในสูงเนินเลยนะคะเนี่ยไม่มีที่ไหนมีดอก นี่นะคะเข้ามาดูได้นะคะเพื่อนๆมาชมได้ค่ะ
ยังไม่เปิดตัวนะเนี่ยขวัญได้มาเปิดตัวคนแรกก็เนี่ยซุ่มอยู่
ก็อยู่ในช่อง Yexayaeaja นะคะ Channel ก็เพื่อนๆก็ที่ติดตามอยู่ก็อยากได้ต้นไม้ใครอยู่ที่เขตสูงเนินนะคะมะเกลือเก่าหรือโคราช โคราชยังไม่มีฟาร์มเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่เองเราเพิ่งมาค้นพบ <laughs> วันนี้ก็ จะแปะลิงก์ น้าโสภาไว้ใต้คอมเมนต์นะคะใครสนใจต้นไม้สวยๆงามๆนะคะก็เดี๋ยว Yexayaeaja จะจบคลิปนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปดีๆมีสาระก็ส่งดวงดาวให้กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะฝากไปกับบอนสวยๆนะคะไม่ได้ทำคลิปต้นไม้มานานนะคะเดี๋ยวก็ไปดูใน playlist ได้นะคะเรื่องต้นไม้ใบหญ้านะคะเพื่อนๆส่วนคลิปอื่นๆก็สามารถเข้าไปคลิกดูได้ย้อนหลังค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด TikTok Facebook ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขวัญก็มา